แม่นบ่เพราะว่ามันมันมันข้ามมัน
บรรยากาศทีมงาน กินข้าวเที่ยงตอนสี่โมงแลงครับ แซ่บบ่เนาะกินข้าวแลงเนาะเอากินข้าวเที่ยง
ข้าวเที่ยง
<laughs> แซ่บบ่ประมาณ
ข้าวเที่ยงบ่ายบักขาม
ตอนบ่ายสี่โมงเหรอ
สี่โมงแลง ข้าวเที่ยงสี่โมงแลง
จะเป็นแซ่บแซ่บกินข้าวมื้อนี้
อาหารหลักร้อยวิวหลักล้าน
ถือกก็ถือกเออ
มันแซ่บย้อนหยังมันหิว
มันหิวแล้วก็อาหารถือกหลักร้อยแต่ว่าวิวหลักล้านเดี๋ยวทายให้เพิ่
หิว
อืม
นเบิ่งวิวนำแน่พุ่น
วิวหลักล้านว่าซั่นนะ นี่วิวอยู่นี่ครับกินข้าว หลักล้านอีหลี
ร้านอันนี้คุณอันนี้สามล้าน
นี่ หนาวนี้ที่น้ำหนาวเพชรบูรณ์อยู่ระหว่างทางนี่แหละครับ วิวหลักล้านอาหารหลักร้อย <laughs> อาหารหลักร้อยแต่วิวหลักล้าน
แก้วอันนี้มันจะอยู่หลังรถ เพราะว่าข้าวเหนียวมัน
อยู่ระหว่างทางแถว
อยู่
น้ำหนาวนี่แหละครับ พอดีขากลับตอนกลับ
ยัดเต็ม
จาก
อ่าบอกร้านกาแฟใดมันก็มันก็ปิด
อ่า หน้าแหวจังหวัดเลย
เห็นอยู่
กับผ่านเสียออกมาทั้งน้ำหนาว อ่า น้ำหนาวต่อไปเฮาสิกลับ
ยังเคยจอดก็สิได้เอาตะเกียงอยู่ไทย
ไปออกค่อนสาร ออกชุมแพเข้าขอนแก่นเลยครับ
ว่า
ตอนนี้แวะระหว่างทาง
โชคดีไม่เจอโชคดี
พักกินข้าวเที่ยงตอนสี่โมงแลง
ไว้ใต้แค่ผล
โอ้ยมีแต่บักขามเพิ่มมาเจอบักขามกินว่าเถ่า
แม่นอยู่ มันมีแต่มาถามเมื่อน
สุกใบเขาไหม ต้องเอาด้วยเบา
เห็นนางห้างอยู่นะทั้งหมด
แม่ว่า อือเห็นปะ
เห็นนางห้างอยู่
โอ้กิน ข้าวท่ามกลางแสงแดดยามมื้อแลง พร้อมกับลมครับลมก็แห้งแห้ง ลมพัดครับทางนี้ ลมพัด ใหม่ๆ ร้านค้าระหว่างทาง มีข้าวหลามมีขิง มีพวกปิ้งย่างครับ เอาพูด ร้านปิ้งย่างข้างในไก่ ซื้อพวกนี้ละมากินกันตอนเที่ยง โมงเที่ยงแล้วครับสี่โมงแลงแล้ว นี่ข้าวเที่ยงจะเป็นข้าวเที่ยงเฮาครับ
ไหนไหน ไหนไหน อ๋อตรงนี้เหรอ
โอ้
ตั้งหน้าตั้งตากินอย่างเดียว
เขาคิงคองตัวนี้ครับทางนี้
อ่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้วนี่หน้าคิงคองนี่โอ้นี่นี่ครับนี่ นี่ครับนี่ เปิดคิงคองครับนี่
คนบ่มีจินตนาการไอ้มัน
เขาคิงคอง อืม
กินแล้วจังถามว่ามันอยู่หม่องใดกิ้งข้องมันติ
เห็นแต่หน้าคิงคอง นะครับนี่หน้าคิงคอง เป็นเขาคิงคอง อยู่ระหว่างทางสิไปน้ำหนาวครับ ไปเห็น ออก ก้อนสาร แล้วนี่อยู่น้ำหนาวครับตอนนี้เลยน้ำเพื่อนน้ำหนาวมาจักหน่อยนึงครับ ครับ ไปทั้งพี่ นนออกไปทั้งปุ่นครับ ไปอำเภอน้ำหนาว เอาเพิ่งผ่านมาบอกกี่กิโลมาเมื่อกี้ กลับไปทั้งพี่ ออกไปทั้งพุ่น ไปออกคอนสาร แล้วแล้วไปกินข้าวสิไปแล้วบ่
เฝ้าเฝ้า
สมาชิก
ใบบักขามต่อก่อน ข้าวหลามของหวานมื้อ
ไป
เอามาทันถอนมันดิ
นี้มี ของหวานมื้อนี้มีบักขาม <laughs> มีข้าวเหนียวใบบักขามมีข้าวหลาม
เอาเนี้ยไปประกาศ
คือเบิ่งแล้วกัน
ของหวานนะ
ว่ามีแต่อาหารผู้เฒ่าเลย
เมนูกับข้าวเหนียว
กินน้ำปลาได้เด้อเนี่ย
เอาชีพเก็บแล้ว
พอแล้ววะ ไม่ได้กินข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ กินข้าวเหนียวมะขาม
ก็เดี๋ยวมาขามเนี่ย บักขามเพชรบูรณ์นะครับขามหวาน
ข้าวหวานแต่ว่า